คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบ ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ Speed Winner นะเพื่อนนะ Speed Winner ค่าย PG นะเพื่อนมา เรามาบูกัน ไปได้ถึงแค่ไหนนะเพื่อนนะมา เหมือนเดิมนะเพื่อนทุกๆ1 นาทีนะเพื่อนนะ วันนี้เอาแบบไวๆนะนาทีเดียวเราซื้อเลยนะ เปลี่ยน bet แค่รอบเดียวนะเพื่อนนะ เปลี่ยน bet แค่รอบเดียวแล้วเดี๋ยวเราซื้อเลยนะอ้าวแล้วจังหวะนี้ยังไง scatter โอ้โหเลยนะเพื่อน เอาแล้วยังได้ลุ้นนะเพื่อน ยังได้ลุ้น scatter อยู่นะโอ้โห ยังไม่มีอะไรนะเพื่อนยังนิ่งอยู่นะยังนิ่งอยู่นะ โอ้โห ยังนิ่งอยู่นะเพื่อน ไหลมาขอแม่อีกวงขอแม่อีกวงคูณ3 81 บาทนะเพื่อนนะ81 บาท อยู่ผิดที่ผิดทางไปหมดนะตอนนี้นะ ยังไม่เข้าแข้งเราเลยนะ มา ค่อยๆไปกันนะเพื่อนนะ เจโอ้โห อยู่ผิดที่ผิดทางอยู่นะยังนะยังนะ เอาขอถุงมือขอถุงมืออีกช่องนี้ ไม่มานะเพื่อน โอ้โหคูณกระหน่ำเลยแต่ไม่แตกนะถ้าแตกนะรู้เรื่อง มาเดี๋ยวเราไปตันเบ็ด เอาสวยเพื่อน และคูณ13จังหวะนี้200ฝาเพื่อน200ฝามา บูเลยบูยาวเลยบูยาวเลยเพื่อน มาครับมาครับมาครับ เดี๋ยวตันเบ็ด40แล้วเดี๋ยวเราจะซื้อนะ1 นาทีแล้วเราเปลี่ยนเบ็ดนะเพื่อนนะ มา เอา ไหลมาถุงมือ ได้ถุงมือช่องนี้นะรู้เรื่อง ไม่มานะไม่มานะเพื่อนนะ ยังไม่มานะ โดนเราเดี๋ยวโดนเรา เดี๋ยวโดนเราแน่ แต่จังหวะนี้จริงๆไม่ควรซื้อนะเพื่อนเพราะยังไม่ไหลนะ เพราะยังไม่ไหลให้เรานะ โอ้โหไม่มีอะไรแตกคูณกระหน่ำเลยนะเพื่อนเห็นปะ ตัวคูณลงมากระหน่ำเลยนะมีอะไรแตกนิดหน่อยก็ท่วมแล้วนะ โอ้โหมันอยู่บิดที่บิดทางมาหมดเลยอะเพื่อน เออ 150 บาทมา ยาวไป เดี๋ยวจะช้านะเพื่อนเดี๋ยวจะช้านะเดี๋ยวเราซื้อเลยฝ่าเพื่อน40 บาท 2,000 มา เอา แล้วมีให้ลุ้นอีก4 แถวอ่ะเพื่อน และมีให้ลุ้นอีก4 แถวอ่ะ scatter อ่ะเพื่อน ลงมาเลย เหลืออีก2 แถวเพื่อนมา มาแล้วมาลุ้นตัวที่5กันเพื่อนมาลุ้นตัวที่5กัน มา มา8 หมุนนะเพื่อน8 หมุนนะมา เอาคูณ4คูณ7ไปแล้วเพื่อนนะมายังไม่มีอะไรแตกเลยนะยังไม่มีอะไรแตกเลยนะคูณไป9นะเพื่อนจังหวะนี้โอ้โห เหลือ4 สปินเองนะเอามาแล้วล่ะมาแล้วล่ะ ไหลไปดีไหลไปดีท่วมแล้วเพื่อนอย่างนี้ท่วมนะ อย่างนี้ท่วมนะ700เพื่อนยังไม่คุ้มเขายังไม่คุ้มเรานะ ยังขาดทุนอยู่นะเพื่อน โอ้โหแล้ว แห้งนะอย่างนี้แห้งนะ ไหลมาไหลมา ไหลมาเพื่อน 1,200เมื่อกี้ได้มาเท่าไหร่เมื่อกี้ได้700 1,200 1,900นะเพื่อนเหลืออีกหนึ่งสปินนะ ขอให้แตกหน่อยเดียวพอนะหน่อยเดียวนี่เป็นกำไรเราแล้วนะโอ้โห ขาดทุนไป40 บาทนะเพื่อนอีกรอบก็ได้ดิอีกรอบก็ได้นี่มาดิ มาดิก็ขาดทุนไปแค่40 บาทเองไงมา รอบนี้ขอจุกจุกรอบนี้ขอจุกจุก ขาดทุนไปแค่1 ปั่นผมซื้อใหม่ได้ครับมา รอบนี้ขอจุกจุกเลย ขอทุ่มๆเลย อย่างนั้นแหละเพื่อน อย่างนั้นแหละครับ คูณ12ไปที คูณ12ไปที มา มา ไหลหน่อยไหลหน่อย คูณ20แล้วนะเพื่อนอะไรก็ได้นะตอนนี้ขอแค่อะไรแตกก็ได้นะเพื่อนนะ ไหลมาไหลมา โอ้โห3เบ็ดนะเพื่อนอีก3ปั่นนะ และอย่างนี้และอย่างนี้ ไหลมาไหลมา40คูณ22 800นะเพื่อนพันกว่าแล้วนะ 1,600 ประมาณ 1,600นะเพื่อนเหลืออีก2สปินนะ กำไรไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะเพื่อน กำไรไหม อ้าวแล้วเจจังหวะนี้ และไหลมา ไหลมาไว้จังหวะนี้ไหลไปเพื่อนไหลไป ไหลไป อ้าว กำไรนะเพื่อนเข้ากำไรนะเหลืออีก1ปั่นนะเหลืออีก1ปั่นนะเพื่อนนะ อะไรก็ได้นะเพื่อนอีก1ปั่นขอให้แตกอะไรก็ได้นะ โอ้โห แล้วก็กำไรนะเพื่อน จังหวะนี้ก็ยังกำไรอยู่นะ500นะเพื่อนนะ มา เอาแค่นี้ฝากเพื่อน กำไรมา500นะเพื่อนวันนี้เอาแค่นี้ฝากนะเพื่อน ไป สำหรับวันนี้เอาแค่นี้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับฝากไว้ด้วยนะเพื่อน GG789 นะไปรับโปรไปรับไอ้นี่ได้นะอั่งเปานะเทศกาลตรุษจีนนะเพื่อน เข้าไปเล่นกันเพื่อนไม่มีที่เล่น GG789 พร้อมซับนะเพื่อนนะไปครับ